ตอนที่หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดสวนร้อยสมุนไพรแม้ฮันลี่ไม่รู้บทสนทนาระหว่างอาจารย์อาเย่และผู้อาวุโสอูหลังจากตนจากไป แล้วทว่ากลับกลัดกลุ้มเป็นที่สุดหลังจากบทเรียนเรื่องของท่านหมอม่อซึ่งรู้อยู่ว่าข้างหน้าคือหลุมใหญ่แต่ยังต้อง กระโดดเข้าไปเมื่อกลับได้พบอีกครั้งจึงทำให้ฮันลี่หงุดหงิดทว่ากลับยิ่งทำให้เขา เชื่อว่าโลกแห่งเซียนก็คือโลกแห่งปลาใหญ่กินปลาเล็กเช่นกัน ต่อไปถ้ามีความจำเป็นต้องใช้ก็จงรีบมารับไป ทันทีที่คิดถึงตรงนี้ฮันลี่ฝืนยิ้มในภายหน้าเขาต้องทำให้อาจารย์อาเย่ท่านนี้รู้ว่าสิ่งที่เป็นของเขามิอาจถูกยึด ครองได้โดยง่ายเขายืนมองออกไปไกลๆเวลานี้ศิษย์บริหารออยได้กลับหอร้อยเครื่องเรียบร้อยเพราะ ข้างหน้าไม่ไกลจากนี้ก็คือสวนร้อยสมุนไพรมันคือพื้นที่เล็กๆตรงกลางระหว่างภูเขา สองลูกอีกทั้งยังถูกเจ้าของลงอาคมไว้ป้องกันไม่ให้คนนอกบุกรุก ฮันลี่ก้าวขาเดินในระยะทางเพียงสั้นๆก็ปะทะเข้ากับอาคมห้ามเคอาบริเวณ ใกล้เคียงจึงทำให้ถูกแสงสีขาวกักตัวไว้ทว่าเขากลับไม่ตื่นตระหนกพร้อมยกป้ายหยกขึ้นและทันใดนั้นได้มีแสงสีเขียว สะท้อนออกจากป้ายตรงเข้าไปในเขตต้องห้ามจากนั้นฮันลี่เฝ้ารออย่างอดทน เข้ามาเถอะเสียงแหบแห้งดังมาจากด้านในซึ่งราวกับดังอยู่ข้างหูของฮัน ลี่และจากนั้นเขตอาคมตรงหน้าล้วนมลายหายไปราวกับหิมะละลาย เมื่อเห็นเช่นนี้ฮันลี่มิรอช้ารีบเดินเข้าไปอย่างรวดเร็ว เขาเดินไปตามทางเดินเล็กๆและหยุดลงตรงสวนที่มีป้ายแขวนว่าสวนร้อย สมุนไพรสวนนี้มีขนาดใหญ่มากราวหลายไร่ตัวเขายังไม่ทันก้าวเข้าด้านในก็ได้กลิ่น หอมสมุนไพรลอยมาทำให้ฮันลี่กระตือรือร้นมากขึ้นยืนซื่อทำไมด้านนอก รีบเข้ามาข้ายังมีธุระต้องออกไปข้างนอกฮันลี่ตกตะลึงแต่ยังรีบเดินเข้าไปอย่างเชื่อฟังยืนอยู่ด้านในฮันลี่ถึงได้เห็นลักษณะของสวนอย่างชัดเจน ใจกลางสวนมีกระท่อมที่สร้างจากหญ้าและไม้ไผ่อยู่หลายหลังรอบๆเป็นพื้นที่ สี่เหลี่ยมที่ถูกขุดเรียงกันเป็นระเบียบในทุกพื้นที่ล้วนเขียวชอุ่มเต็มไปด้วยสมุนไพรที่ เขาคุ้นเคยและแปลกตาและต้นไม้ที่ดูมีรูปร่างประหลาดทำให้ทั้งสวนเปี่ยมล้นไป ด้วยพลังถึงขนาดทำให้ผู้บำเพ็ญเพียรเช่นฮันลี่รู้สึกสบายหลังจากได้สูดดม เข้ามาในห้องเจ้าของเสียงเมื่อเห็นเขาอ้อยอิ่งจึงงอดรนทนรอไม่ไหว ฮันลี่ยิ้มแย่ๆแล้วเดินเข้าด้านในอย่างไม่สนใจ ภายในห้องมีชายชรารูปร่างเล็กและผอมแห้งคนหนึ่งยืนอยู่เขากำลังมองมายัง ฮันลี่ที่เพิ่งเดินเข้ามาอย่างไม่พอใจดูจากภายนอกชายผู้นี้น่าจะอายุราวๆห้าสิบปีไว้ หนวดสองข้างในตาเล็กขุ่นทั้งสองกำลังกลอกไปมามองแอร์วบเดียวรู้สึกเหมือนหนู ตัวใหญ่ที่กลายร่างเป็นมนุษย์ เจ้าคือศิษย์ดูแลสวนที่หอร้อยเครื่องส่งมาอย่างนั้นหรือ อายุยังน้อยพลังยุทธก็ยังอ่อนด้อยเช่นนี้ เจ้าคนแซ่เยี่ยนั่นกำลังกลั่นแกล้งข้าหรืออย่างไร เหตุใดส่งมาแต่คนละคนยิ่งไม่ได้เรื่องลงทุกวัน ทันทีที่ชายชราเห็นฮานลี่สีหน้านิ่งขรึมและระเบิด อารมณ์ออกมา ศิษย์ชื่อฮานลี่คารวะอาจารย์ลุงหมา ฮานลี่รู้นิสัยอันแปลกประหลาดของชายชราผู้นี้จากในบันทึกดังนั้นจึงไม่ตกใจและเดินตรงเข้าไปคารวะ หึเจ้ารู้หรือไม่ว่าถ้าทำหน้าที่ไม่สำเร็จจะถูกลงโทษหนักเพียงใด ถ้าเจ้ากลับไปตอนนี้แล้วให้ศิษย์น้องเยี่ยของข้าส่งคนมาใหม่ก็ยังทัน ชายชราเหลือบตามองบนพร้อมเอ่ยขึ้นอย่างไม่พอใจห้ามเปลี่ยนแปลงขนาดของสวนสมุนไพร ห้ามไม่ให้ต้นสมุนไพรตายและทุกเดือน จำต้องส่งมอบสมุนไพรให้ได้ตามจำนวน ถ้าเป็นเช่นนี้ข้าน้อยก็พอมีความมั่นใจ ฮานลี่เอ่ยอย่างไม่สะทกสะท้าน หลังจากได้ฟังคำพูดของฮานลี่ชายชราแปลกใจเล็กน้อยเห็นทีว่าศิษย์ดูแลเช่น ฮานลี่ที่แค่เอ่ยปากก็มั่นใจเช่นนี้เขาคงเคยได้พบเป็นครั้งแรก เขามองดูฮานลี่อีก ครั้งทว่าความสงสัยที่ปรากฏขึ้นในดวงตาไม่ได้ลดน้อยลง ตามข้ามา จู่ๆชายชราเอ่ยขึ้นอย่างเย็นชาจากนั้นเดินออกไปนอกห้องส่วน ฮานลี่เดินตามออกไปอย่างไม่ลังเล สมุนไพรเหล่านี้เจ้ารู้จักมากน้อยเพียงใด ชายชราชี้ไปยังต้นสมุนไพรพร้อม เหลือบมองฮานลี่หนึ่งในสิบฮานลี่เอ่ยเบาๆหลังจากกวาดตามอง หลังจากได้ฟังฮานลี่ชายชรากลับตะลึงเล็กน้อยจากนั้นเอ่ยอย่างยิ้มเยาะว่า เด็กน้อยถ้าเจ้ารู้จักหนึ่งในสิบของสมุนไพรข้าจะยกสวนนี้ให้เจ้าดูแลโดยไม่ พูดอะไรอีกหลังจากประโยคนี้ของอีกฝ่ายฮานลี่ยิ้มเล็กน้อยและเดินออกห่างจากชายชรา ดอกเที่ยงคืนหญ้าหยกเหลืองหญ้ากระเรียนขาวหญ้าไหมจันทร์ฮานลี่ค่อยๆเดินวนรอบสวนพร้อมเอ่ยชื่อสมุนไพรที่ตนรู้จักออกมา ชายชราที่มีสีหน้ายิ้มเยาะในตอนแรกเมื่อได้ฟังก็เริ่มปรากฏสีหน้าตกใจเพราะ ฮานลี่เอ่ยชื่อสมุนไพรอันไกลโพ้นหลายชื่อที่แม้แต่ตัวเขายังต้องใช้ความพยายาม อย่างมากถึงจะรู้สรรพคุณของมันอย่างแน่ชัดนี่จึงทำให้เขาประหลาดใจอย่างมาก พอแล้วหลังจากฮานลี่ได้เอ่ยชื่อสมุนไพรที่รู้จักได้เพียงเล็กน้อยชายชราเอ่ย ปากให้เขาหยุดดีมากเห็นทีจะไม่ได้เป็นแค่การโอ้อวด สวนแห่งนี้มอบให้เจ้าดูแลชั่วคราวนี่คือป้ายคำสั่งอาคมของที่แห่งนี้จงรับไปเสียใบหน้าของชายชราปรากฏความพึงพอใจเขาหยิบป้ายไม้สีเขียวเข้มออกมาจากกร่างอย่างคล่องแคล่วพร้อมโยนให้กับ ฮานลี่ภายในห้องมีบันทึกสมุนไพรที่ข้าคอยดูแลมาหลายปีเจ้าต้องดูแลให้ดีถึง อย่างไรยังมีสมุนไพรมากมายที่เจ้าไม่คุ้นเคยอย่าทำให้มันตายก็แล้วกัน ชายชราลูบเคราและเอ่ยกำชับขอบคุณอาจารย์ลุงที่ตักเตือนศิษย์จะจำไว้ฮานลี่เอ่ยด้วยน้ำเสียงยินดีเฮ้อหวังว่าความสามารถของเจ้าจะเก่งได้อย่างปากของเจ้านะเช่นนี้ข้าจะได้ ปลีกตัวจากสวนสมุนไพรนี้ได้จริงเสียทีจะได้ไม่ทำให้การบำเพ็ญของข้าล่าช้าสวน แห่งนี้เป็นพื้นที่ส่วนตัวของข้าดังนั้นถ้าทำหน้าที่ได้สำเร็จข้าไม่มีทางไม่ยุติธรรมกับ เจ้าแน่แต่ต้องบอกก่อนนะว่าถ้าทำไม่ได้เจ้าจงรีบออกไปเสียแล้วให้คนอื่นมาทำ แทนเข้าใจไหมชายชราเอ่ยอย่างเด็ดขาดฮานลี่เมื่อได้ฟังน้ำเสียงไม่เกรงใจของอีกฝ่ายกลับไม่รู้สึกโกรธหนำซ้ำยังดีใจเป็น อย่างมากรู้สึกว่าชายคนนี้ดีกว่าอาจารย์อาเย่เป็นไหนไหนอย่างน้อยเขาก็ไม่ได้เป็นคน ชั่วที่แซงเป็นผู้มีคุณธรรมดังนั้นฮานลี่จึงพยักหน้าติดต่อกันแสดงความเข้าใจ จากนั้นชายชราบอกข้อควรระวังในการดูแลสวนอีกสองสามเรื่องแล้วกลับเข้าไป เก็บของด้านในกระท่อมอย่างรีบร้อนและจากไปโดยไม่หันกลับมามองแม้สักนิด หลังจากฮานลี่เห็นอาจารย์ลุงมาจากไปเขาเลือกกระท่อมห้องหนึ่งพร้อมเก็บ กวาดเป็นที่พำนักของตนเองเป็นเพราะเหน็ดเหนื่อยมาทั้งวันโดยไม่ได้พักผ่อนแม้สักนิดดังนั้นแม้จะเป็นผู้ บำเพ็ญเพียรอย่างฮานลี่ก็รู้สึกได้ถึงความเหนื่อยล้าเขาจึงปีนขึ้นไปหลับอุตุบนที่นอน สำหรับเขาแล้วแม้จะมีเหตุการณ์ใหญ่บางอย่างกำลังจะเกิดขึ้นด้านนอกต้องรอ ให้จิตใจเขาพักผ่อนเต็มที่ค่อยจัดการก็ไม่สายและเวลานี้ท้องฟ้าได้มืดลงพอดวันแรกของฮานลี่ในฐานะศิษย์ใหม่แห่งสำนักหุบใบเฟิงเหลืองได้ผ่านไปไม่เหมือน ที่คิดไว้วันที่สองฮานลี่ตื่นขึ้นด้วยความกระปรี้กระเปร่าและหนทางแห่งการเป็น เซียนของเขาได้เริ่มขึ้นอย่างเต็มตัวช่วงเวลาถัดจากนั้นเวลากลางวันฮานลี่จะศึกษาจากการทดสอบและบันทึกของ ชายชราตอนกลางคืนเขาแอบนำขวดยาลึกลับนั่นไปฝังไว้มุมหนึ่งของแปลง สมุนไพรและด้านบนคลุมไว้ด้วยเศษผ้าวิเศษที่แลกมาด้วยราคาสูงเพื่อปกปิดไม่ให้ เห็นปรากฏการณ์ดูดซับพลังอันน่าตกใจ ด้วยเหตุที่ว่าไอวิญญาณตรงมุมนี้นอกเสียจากรุนแรงนกว่าที่อื่นแล้วก็ไม่มีอะไร สะดุดตาคนอื่นเป็นพิเศษทำให้ฮานลี่วางใจที่หนักอึ้งลงได้ และหลายวันจากนั้นอาจารย์อาเย่ได้นำสิ่งที่แลกเปลี่ยนกับยาเสริมภูมิมาพบ ฮานลี่พร้อมนำศิลาวิญญาณและศาสตรายุทธที่ไม่ถึงหนึ่งในห้าจากที่ตกลงไว้มามอบ ให้แก่เขาส่วนเรื่องตัวยาที่ควรรวมอยู่ในนั้นดูเหมือนหัวหน้าหอแซ่เย่คนนี้จะลืมไป นานแล้วส่วนฮานลี่ก็แซงทำท่าทีไม่รู้ไม่ชี้เช่นกัน ทว่าแม้เป็นเช่นนี้ฮานลี่กลับมั่งคั่งขึ้นในชั่วข้ามคืนเขาได้รับศิลาวิญญาณชั้น กลางสองก้อนศิลาวิญญาณชั้นต้นหลายสิบก้อนทั้งยังมีศาสตรายุทธที่สร้างอย่าง ประณีตสามชิ้นและยันอีกจำนวนหนึ่งตอนที่หนึ่งร้อยห้าสิบสอง สองปีถัดมา ฮานลี่เพิ่งเคยเห็นศิลาวิญญาณชั้นกลางเป็นครั้งแรก ก้อนหนึ่งเป็นศิลาวิญญาณธาตุอัคคีส่องแสงสีแดงแวววับส่วนอีกก้อนหนึ่งเป็นศิลาวิญญาณธาตุปฐพีสีเหลือง เข้มล้วนเป็นศิลาวิญญาณชั้นกลางที่พบเห็นอยู่บ่อยครั้ง พวกมันดูแตกต่างจากศิลาวิญญาณชั้นต้นหลากสีที่มีธาตุบางๆเหล่านั้นอย่างเห็น ได้ชัดไม่ต้องเอ่ยถึงความเงาวาวที่แตกต่างแม้แต่คลื่นพลังของมันก็ยังรุนแรงไม่มี ทางทำให้ใครเกิดสับสนจนผิดฝั่งผิดฝาไปได้ ส่วนศาสตรายุทธสามชิ้นก็ไม่เลวไม่เสียทีที่สร้างขึ้นจากยอดฝีมือชั้นสร้าง ปราณซึ่งมีอานุภาพกว่าสิ่งของขยะที่พบในการประชุมยอดทักษิณ ชิ้นแรกคือวงแหวนที่สร้างขึ้นจากเหล็กอย่างประณีตหลังจากใช้พลังควบคุมให้ ลอยไปกักขังศัตรูอีกทั้งยังสามารถเปลี่ยนสภาพเล็กใหญ่ได้ดังใจฮานลี่เคยตื่นเต้นถึง ขั้นปล่อยพลังทั้งหมดเข้าไปทำให้พลังสีเหลืองบางๆที่ออกจากแหวนขยายใหญ่จน ครอบคลุมกระท่อมที่เขาพักอาศัยไว้ภายในจนทำให้ฮานลี่ตกตะลึงอยู่นาน ชิ้นถัดมาคือธงสามเหลี่ยมสีดำขนาดเล็กวิธีการใช้ศาสตรายุทธชิ้นนี้ก็ยิ่งง่ายแค่ เพียงปล่อยพลังเข้าภายในแล้วโบกสะบัดก็จะทำให้บริเวณใกล้ๆเกิดกลุ่มหมอกสีดำ เป็นกลุ่มๆบดบังในตาศัตรูที่บุกโจมตีจนมองไม่ชัดเจนอีกทั้งยังสามารถปกปิด ร่องรอยของตนนับเป็นศาสตรายุทธสำหรับป้องกันชั้นดีชิ้นหนึ่ง ศาสตรายุทธทั้งสองได้กลายเป็นสิ่งของชั้นเลิศที่พบได้ยากภายนอกทว่าในตอน แรกสิ่งที่ทำให้ฮานลี่คลุ้มคลั่งกลับเป็นศาสตรายุทธเสริมชิ้นสุดท้ายซึ่งคือขวด ทองเหลืองที่ทำให้พลังสิ่งของที่อยู่ด้านในไม่เล็ดลอดออกมา ทันทีที่ศาสตรายุทธทรงขวดถึงมือฮานลี่คิดถึงวิธีจะเก็บของเหลวสีเขียวลึกลับที่ ทำให้ฮานลี่กลัดกลุ้มมานานต้องกล่าวก่อนนะว่าตั้งแต่ฮานลี่รู้ถึงการมีตัวตนของพลังวิญญาณเขาสงสัยว่าสิ่งที่ ขวดเล็กๆนั้นดูดซับทุกคืนคือพลังธรรมชาติระหว่างฟ้าดินเพียงแต่ลำบากตรงที่ เมื่อก่อนยังไม่สามารถหาวิธีตรวจสอบที่เหมาะสมดังนั้นความคิดนี้จึงเป็นเพียงการ คาดเดาที่ซ่อนอยู่ในก้นบึ้งจิตใจ การปรากฏตัวของศาสตรายุทธขวดทองเหลืองเวลานี้ทำให้เขาคิดวิธีการยืนยัน การคาดเดานี้ได้พอดีในคืนนั้นเขาจึงนำของเหลวสีเขียวที่ได้ใส่ในขวดทองเหลืองเพื่อ ดูว่ามันสามารถรักษาของเหลวนี้ได้หรือไม่แต่สุดท้ายก็ทำให้เขาผิดหวังอีกครั้งขวดทองเหลืองนั้นทำให้เวลาการรักษาของเหลวนานขึ้นจากเดิมเพียงสิบห้านาที เป็นหนึ่งวันเท่านั้นหลังจากนั้นก็จะหายไปจากขวดอย่างไร้ร่องรอยเมื่อเป็นเช่นนี้ ของเหลวนี่คงไม่เพียงเป็นการหลอมรวมของพลังฟ้าดินยังต้องมีสิ่งที่ซับซ้อนกว่านั้น ปะปนอยู่ด้วยอย่างแน่นอนฮานลี่เข้าใจมากขึ้นหลังทำการทดสอบเขารู้ว่าระดับตนเองในตอนนี้ไม่สามารถ ไขปริศนาขวดนี้ได้ดังนั้นเขาจึงไม่สิ้นเปลืองกำลังไปกับมันอีกและปล่อยให้มัน ค่อยๆเป็นไปถึงอย่างไรอานุภาพของมันในตอนนี้ก็ทำให้ฮานลี่ใช้ได้ไม่หมด ฮานลี่ซึ่งหลังจากคลายปมในใจได้ก็เริ่มนำของเหลวสีเขียวมาใช้ประโยชน์อีกครั้ง เขาปรุงยามังกรเหลืองและยากระดูกทองหลายต่อหลายชุดเขาเตรียมกินยาที่ เริ่มไม่ค่อยได้ผลเหล่านี้ขณะเดียวกันก็คิดหาวิธีไขนอหาตำรับยาที่ให้ผลดีกว่ามาแทนที่ ทว่าฮานลี่รู้ดีแก่ใจว่าเรื่องนี้รีบร้อนไม่ได้ เพราะเขาในฐานะศิษย์ใหม่ที่เพิ่งจะเข้าสำนักแต่กลับไปสืบถามตำรับยาอย่าง ออกหน้าออกตาไปทั่วไม่เท่ากับเป็นการบอกให้คนอื่นรู้ความลับนี้หรอกหรือ ยิ่งเป็นการทำให้พวกเขาสงสัยและคาดเดาไปต่างๆนานาจนนำภัยมาถึงตัว ดังนั้นเขาคิดจะฝึกฝนอยู่ในสวนแห่งนี้สักสองสามปีรอจนกระทั่งเข้าใจ สถานการณ์ภายในสำนักอย่างแจ่มแจ้งจนตัวเองได้ชื่อว่าเป็นคนของหุบใบเฟิงเหลือง เต็มตัวและไม่มีใครสงสัยจากนั้นค่อยคิดเรื่องตำรับยาอีกครั้ง ส่วนเรื่องสมุนไพรที่ฮานลี่ต้องส่งมอบแต่ละช่วงเขายิ่งไม่เป็นกังวลแค่มี ของเหลวสีเขียวที่ถูกเจือจางไม่ว่าสมุนไพรอะไรก็สามารถเร่งให้โตได้เพียงข้ามคืน เรื่องนี้เป็นเรื่องเล็กน้อยมากสำหรับเขาเขาเตรียมตัวที่จะพักอาศัยในสวนแห่งนี้เป็น เวลานานคิดว่าอาจารย์ลุงหมาคงไม่ขัดแย้งในเรื่องนี้ ดังนั้นฮานลี่จึงจัดการทุกอย่างอย่างเป็นระเบียบในทุกวัน เวลากลางวันหลังจากอ่านบันทึกของอาจารย์มาเสร็จเขาจะมุ่งตรงไปยังศิษย์ ที่อู่อาจารย์ผู้ถ่ายทอดและที่นั่นเขาเรียนรู้คาถาวิชาระดับต้นที่มีประโยชน์อยู่ไม่น้อย จากนั้นก็จะกลับมายังสวนสมุนไพรเพื่อให้ตนเองศึกษาและเข้าใจมากขึ้น อีกทั้งทุกวันฮานลี่จะกินยามังกรเหลืองและยากระดูกทองจำนวนมากราว กับเป็นลูกอมเขาคิดว่าในเมื่อส่งผลได้ไม่ดีนักเช่นนั้นเขาจะหักล้างด้วยจำนวนไม่ได้ เชียวหรือเมื่อจำนวนตัวยาเพิ่มขึ้นก็ต้องได้ผลขึ้นเช่นกัน เรื่องราวดำเนินไปเช่นนี้เวลาได้ผ่านไปอย่างรวดเร็วฮานลี่เข้าเป็นศิษย์หุบใบ เฟิงเหลืองซึ่งเป็นเจ็ดสำนักใหญ่ได้สองปีกว่าโดยไม่รู้ตัว ในสองปีที่ผ่านมามีเรื่องเกิดขึ้นมากมายหลังจากฮานลี่เก็บตัวบำเพ็ญไม่นานก็ ประจวบกับการเปิดสำนักรับศิษย์ใหม่ที่สิบปีมีหนึ่งครั้งมีหนุ่มสาวจากตระกูลบำเพ็ญ เพียรมากมายที่มีคุณสมบัติไม่เลวกว่าพันคนฝากตัวเข้าเป็นศิษย์ในสำนักและในนั้นมี สองพี่น้องที่มีรากวิญญาณแปรผันปรากฏตัวขึ้นอีกทั้งยังเป็นรากวิญญาณอัศนี ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นพลังทำลายในบรรดารากวิญญาณแปรผัน การปรากฏตัวของสองพี่น้องคู่นี้ดึงดูดสายตาของผู้อาวุโสชั้นสูงในสำนักเป็นอย่าง มากแม้แต่ผู้อาวุโสชั้นหลอมรวมที่เก็บตัวเป็นเวลานานก็ยอมออกมาปรากฏตัวและ หลังจากได้ตรวจดูพื้นฐานกระดูกของทั้งสองก็ประกาศอย่างเปิดเผยว่าแค่เพียงทั้งสองสามารถสร้างปราณได้สำเร็จผู้อาวุโส ท่านนั้นจะยอมรับพวกเขาเป็นศิษย์และถ่ายทอดวิชาให้สองพี่น้องด้วยตนเอง ทันทีที่ประกาศออกไปแน่นอนว่าทำให้ศิษย์พี่น้องคนอื่นอิจฉาทว่านอกจากสองพี่น้องนี้แล้วยังมีผู้ที่มีคุณสมบัติไม่ธรรมดาอีกหลายคนในศิษย์กอลูกมอนี้ ยกตัวอย่างเช่นเด็กหนุ่มแซ่หลี่ซึ่งเป็นตระกูลเล็กๆที่สามารถฝึกวิชายุทธพื้นฐานได้ถึง ปลายยอดขั้นเก้าด้วยอายุเพียงแค่สิบสองปีอีกทั้งยังไม่เคยใช้ตัวยาใดๆเรียกได้ว่า ก้าวหน้าได้อย่างรวดเร็วและมหัศจรรย์เหมือนจะไม่เป็นรองผู้ที่มีรากวิญญาณแปรผัน แม้แต่น้อยส่วนอีกคนเป็นเด็กแซ่หวังอายุ เจ็ดแปด ปีเขายิ่งเก่งกาจไม่เพียงแต่เป็นเชื้อสาย โดยตรงของตระกูลบำเพ็ญเพียรใหญ่อย่างตระกูลหวังอีกทั้งยังมีในตาทมินมา แต่กำเนิดถึงขนาดสามารถฝึกเนตรสะกดแสงเทวาที่หายสาบสูญไปหลายร้อยปี สำเร็จซึ่งสามารถควบคุมภูตผีปีศาจทั้งหมดที่มีในใต้ล่าได้ แน่นอนว่านอกจากสองคนนี้ยังมีศิษย์ที่โดดเด่นกว่าศิษย์ธรรมดาคนอื่นอีก จำนวนหนึ่งเมื่อเทียบกับการรับศิษย์ใหม่หลายครั้งที่ผ่านมาครั้งนี้เรียกได้ว่าได้ผลลัพธ์ที่เยี่ยมยอดครั้งหนึ่งทำให้หลายวันมานี้เจ้าสำนักจงยินดีจนยิ้มไม่หุบถึงขนาดคิด ไปว่าหรือจะเป็นสวรรค์เบิกเนตรต้องการให้หุบใบเฟิงเหลืองอยู่เหนือกว่าพรรคอื่น ทว่าเมื่อมีข่าวจากนอกหุบว่าในกลุ่มศิษย์ใหม่ของเผ่าดับจันทราที่มีอำนาจ เหนือที่สุดในเจ็ดสำนักใหญ่มีหญิงสาวรากวิญญาณสวรรค์ปรากฏตัวขึ้นเจ้าสำนัก จงที่เพิ่งจะมีปณิธานอันยิ่งใหญ่ได้ไม่กี่วันเกิดสำลักเสียจนพูดอะไรไม่ออก แต่ไม่ว่าเช่นไรศิษย์กลุ่มใหม่ก็ล้วนดึงดูดสายตาของผู้คนทั้งหุบใบเฟิงเหลืองจนสิ้น แม้แต่ศิษย์ระดับล่างที่เข้าสำนักมานานก็มักจะพูดคุยถึงศิษย์น้องมีพรสวรรค์คนไหน วันนี้วิชายุทธพื้นฐานก้าวหน้าไปเท่าไรหรือไม่ก็มีความเคลื่อนไหวอะไรที่น่าตกใจอีก ฉะนั้นภายใต้แสงสว่างอันโดดเด่นของผู้มาใหม่มากมายทำให้ฮานลี่ศิษย์ที่ ครอบครองป้ายเซียนเข้ามาในสำนักถูกเจ้าสำนักจงและเหล่าผู้ดูแลลืมไปเสียสนิทรวมกับที่ฮานลี่หมกตัวในสวนสมุนไพรทั้งวันไม่ออกไปภายนอกให้ใครเห็น โดยง่ายดังนั้นคนที่รู้จักเขาจึงน้อยเสียจนน่าเวทนาบางทีอาจมีเพียงอูเฟิงศิษย์พี่ ถ่ายทอดคนนั้นและศิษย์บริหารออยเท่านั้นที่ยังพอจำฮานลี่ได้บางครั้งเพราะต้องมา พบพวกเขาทั้งสองเมื่อต้องขอคำชี้แนะวิชายุทธและรับศิลาวิญญาณในทุกเดือน ไม่ว่าคนอื่นจะมองตัวเขาเช่นไรทว่าฮานลี่กลับพอใจกับการกึ่งเก็บตัวบำเพ็ญ ในตอนนี้ส่วนชายชราที่มารับสมุนไพรในทุกเดือนก็ยิ่งพอใจในตัวเขา ถึงอย่างไรศิษย์ดูแลที่สามารถส่งมอบสมุนไพรได้ตามเวลาและไม่เคยติดค้างในทุกครั้งเช่นฮานลี่เขา จะไปหาได้ที่ไหนกันดังนั้นเพื่อเป็นการเหนี่ยวรั้งผู้มีพรสวรรค์ในการดูแลสวนอย่างฮานลี่ศิลา วิญญาณที่มอบเป็นรางวัลให้เขาจึงเพิ่มมากขึ้นทุกครั้งจากตอนแรกที่ได้รับศิลา วิญญาณชั้นต้นสองก้อนทุกเดือนก็เพิ่มขึ้นเป็นห้าก้อนทุกเดือนจนถึงตอนนี้ทำให้ ฮานลี่กลายเป็นผู้ที่มีรายรับสูงงอในหมู่ศิษย์ระดับล่างต้องบอกว่ารายรับของศิษย์ทั่วไป คนอื่นนั้นมีเพียงศิลาวิญญาณสามก้อนทุกเดือนเท่านั้นนี่จึงทำให้ฮานลี่ยิ่งรู้สึกดีต่อ อาจารย์ลุงหมามากขึ้นส่วนหัวหน้าหอเยี่ยที่กลับคำยึดเอาสิ่งของของเขาไปกว่าครึ่งได้ข่าวว่าหลานชาย ที่เขาคาดหวังไว้สูงคนนั้นหลังจากได้กินยาเสริมภูมิก็ยังคงไม่สามารถสร้างปราณได้ สำเร็จจึงจำต้องหยุดที่ระยะแก่นปราณอย่างจนปัญญาทำให้เขาโมโหไม่น้อยและ หลังจากฮานลี่ได้รู้เรื่องนี้ก็แอบหัวเราะเยาะรู้สึกอารมณ์ดีขึ้นมากในทันที นอกจากนี้ด้วยแรงผลักดันของตัวยานับไม่ถ้วนในที่สุดวิชาวสันไร้สิ้นสุดของ ฮานลี่ก็แข็งแกร่งจนสามารถทะลวงได้ถึงสองขั้นจนเข้าสู่ขั้นที่สิบสองทำให้ฮานลี่ขึ้น มาถึงระดับกลางของสิบระดับล่างภายในหุบและเวลานี้ยามังกรเหลืองและยา กระดูกทองก็ไร้ซึ่งประสิทธิภาพโดยสิ้นเชิงถึงแม้จะกินไปมากเท่าใดก็ไม่มีผลแม้สัก นิดเมื่อเป็นเช่นนี้ฮานลี่จึงจำต้องดำเนินแผนการที่วางไว้เร็วขึ้นโดยมุ่งความตั้งใจไป ยังยาชนิดอื่นโชคดีตรงที่ภายในหุบเวลานี้ไม่มีใครสนใจสิบปลายแถวอย่างเขาดังนั้นถ้าคอย ระมัดระวังตัวเสียหน่อยการเคลื่อนไหวของเขาก็จะไม่ดึงดูดความสนใจของคนในหุบ